Mazda 2 ไฟรูปประแจโชว์ โอ้โห ไม่ต้องตกใจ ให้มาดูที่ตรงนี้ครับ มันจะมีตัวนี้นะครับที่จะควบคุมหน้าจอแล้วก็เลื่อนมาที่ตัว A นะครับ แล้วกด จึกเข้าไปดูนะครับ ที่ตัว A กดจึกเข้าไป เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าระบบตรวจสถานะรถ เห็นไหมฮะ มันจะมีไฟตกใจขึ้น ให้เราหมุนลงมาอีกกิ๊กหนึ่งแล้วกดเข้าไปดูจึกหนึ่งนะครับ มันจะมีบอกคำแนะนำการเตือนและการบำรุงรักษา มันมีรูปประแจเหมือนกันเลยนะกับตัวนี้นะ ฉะนั้นเวลาใครใช้มาด้ามีไฟประแจโชว์ไม่ต้องตกใจให้เข้ามาดูนี้นะครับ เข้ามาดูที่การบำรุงรักษา มันเป็นการเตือนครับผม เตือนว่าตามกำหนดแล้วรถคันนี้อีก 15 วันเนี่ยต้องเข้าเช็คระยะได้แล้วนะ แล้วถ้าโดยระยะทางนะครับ วิ่งอีก 5,375 กิโลเมตรเนี่ยต้องเข้าเช็คระยะ คือเวลาที่ศูนย์บริการเขาเซ็ตเนี่ยเขาจะเซ็ต6 เดือนหรือหมื่นกิโลให้เข้าเช็คระยะ 1 ครั้ง 6 เดือนหรือหมื่นกิโลให้เข้าเช็คระยะ 1 ครั้งนะครับ ดังนั้นรถคันนี้อีก 15 วันจะครบ 6 เดือนนะครับ แล้วก็อีก 5,375 กิโลเมตรเนี่ยจะครบ 10,000 กิโลนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเวลาหรือระยะทางจะถึงก่อน อย่างคันนี้รถใช้น้อยนะครับ จะ 6 เดือนแล้วยังวิ่งได้แค่ 4,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังเหลือระยะทางอีกต้อง 5,375 กิโลกว่ามันจะครบหมื่นกิโล แต่ถ้าเราจะเอาตามระยะวันนะครับ อีก 15 วันเราต้องเอารถคันนี้ไปเช็คระยะแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่เข้าศูนย์บริการนะครับเขาก็จะเซตตัวนี้มาให้ เพื่อเป็นการเตือนให้เรา เราจะได้ไม่ละเลยในการดูแลรถไงครับ ก็จะต้องเข้าไปทำอะไรล่ะ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนึกออกไหมถึงรอบนี้ก็เป็นรอบที่ต้องสลับยางนะเนี่ยเข้าไปดูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเห็นไหมเขาก็ตั้งค่าไว้ ถ้าเราไม่อยากนะครับ ไม่อยากให้ไฟตัวนี้มันโชว์ เรา reset ได้นะ กด reset ปักไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตไม่ reset เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปเข้าศูนย์โอเคปะสลับยางเช่นกัน ถ้าไม่อยากให้เตือนกดจึ๊ก reset ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ reset นะครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับแน่เพราะเดี๋ยวผมจะเข้าไป maintenance นี่เพราะรถคันนี้ลูกค้าก็ maintenance มาดีตามระยะตลอดนะครับ ดังนั้นผมก็จะ เอาเข้าไป maintenance ตามระยะที่เขาตั้งไว้อีกไม่เกิน 15 วันเนี่ย เดี๋ยวผมเอาเข้าไป service ที่ศูนย์ Mazda โอเคปะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ใช้ Mazda อยู่นะครับ Mazda 2 ที่มันมีหน้าจอมัลติมีเดียตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับ back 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 กลับไป อันนี้ก็เป็นหน้าจอปกติแล้วก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆ โดยทั่วไปนะครับ ใครก็ตามใช้ Mazda 2 Skyactiv รุ่นนี้อยู่ ถ้าไฟเตือนประแจขึ้น ไม่ต้องตกใจให้เข้าไปดูที่ตัว A นะครับแล้วกดจึ๊กเข้าไปดูนะครับ มันก็จะบอกสถานะให้นะครับ ไฟตกใจเข้าไปดูจึ้งเห็นไหมก็เข้าไปดูว่าเขาเตือนเรื่องอะไรก็แค่นั้นเอง อันนี้เขาเตือนเรื่องบำรุงรักษา ให้เข้าไปเช็คตามระยะทาง รถไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็เป็นผู้ช่วยการเตือนให้เรา ก็ดีแล้วนะครับ อย่าตกใจไปก่อน โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ไป แชร์ไป แชร์ไป เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีสาระดีๆมาให้อีก ผมเอ็มยูสมัยครับ ไปแล้วครับ